รายการเล็กๆเปลี่ยนโลกในวันนี้ จะนำเสนอกิจกรรมดีๆที่ให้ความรู้สู่ประชาชน เรื่อง มหัศจรรย์ยิ้มสู้มะเร็ง เรียนรู้ เข้าใจ รักษาได้ จัดโดยสาขาวิชาโลหิตวิทยา ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล การจัดงานดังกล่าว เพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานได้รับความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ทางสาขาโลหิตวิทยาที่มีความมุ่งหวังในการจัดงานครั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะได้ ให้ความรู้ในด้านของการรักษาโรค ให้ความรู้ในด้านของการดูแลตัวเอง อีกทั้งยังจะให้ผู้ป่วยเนี่ยที่เป็นโรคนี้เนี่ยมาเล่าสู่แลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้กับคนอื่นๆและรวมทั้งญาติหรือครอบครัวของผู้ป่วยเพื่อที่จะได้มีความรู้ในการที่จะร่วมดูแลผู้ป่วยเพื่อที่จะให้การรักษานั้นได้ผลดีที่สุดครับ
ซึ่งรายการของเราจะนำเสนอทั้งหมด สอง ตอน ซึ่งเนื้อหาของการประชุมประกอบด้วย การบรรยายหัวข้อ มารู้จักมะเร็งต่อมน้ำเหลือง การบรรยายหัวข้อ โภชนาการน่ารู้คู่มะเร็งต่อมน้ำเหลือง และการเสวนาจากอดีตผู้ป่วยโรคมะเร็ง ที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์การรักษาโรคมะเร็ง ในหัวข้อไขข้อข้องใจมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
โรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยก็เป็นโรคที่ เราพบว่ามีอุบัติการณ์เนี่ยได้เป็นอันดับห้าถึงอันดับหก เมื่อเทียบกับมะเร็งชนิดต่างๆนะครับและในปัจจุบันเนี่ยเราก็พบว่ามีผู้ป่วยเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามีการจะต้องเจอสารเคมีเยอะขึ้น การที่มี ได้รับยากดภูมิต้านทานหรือได้รับเชื้อไวรัสบางชนิดเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นปัญหาในการดูแลผู้ป่วยซึ่งจะมีเรื่องของต่อมน้ำเหลืองโตเป็นหลักนะครับอาจจะไปบุกอวัยวะต่างๆตับม้ามโตแล้วก็ไปในแทรกซึมไปในอวัยวะต่างๆทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นแต่ก็ยังมีวิธีการรักษาที่ทำให้การรักษาได้ผลดีตอบสนอง แล้วก็ถ้าหยุดยาเกินห้าปีเราก็ถือว่าหายขาดได้ครับ
ช่วงแรกของการประชุมเริ่มต้นด้วยการบรรยายในหัวข้อ มารู้จักมะเร็งต่อมน้ำเหลือง บรรยายโดย อาจารย์นายแพทย์อาจรบ คูหาพินันท์ จากสาขาวิชาโลหิตวิทยา ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล และคุณศศิธาวิทยานนท์ อดีตผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย ที่ปัจจุบันหายขาดจากการเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ในวันนี้เนี่ยที่เราพูดกันเนี่ยเราจะเน้นไปทางมะเร็งของทางระบบเลือดเราพูดแบบนี้
ค่ะ
โดยซึ่งมะเร็งระบบมันก็มีหลายอย่างนะฮะ ซึ่งอาจจะได้ยินเช่นมะเร็งเม็ดเลือดขาวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่วันนี้เราพูดถึงมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ค่ะ ค่ะ
ก่อนจะพูดถึงมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยก็ต้องมาแยกก่อน ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันเป็นอวัยวะนะฮะในร่างกายคนเราเนี่ยนะฮะถ้าเราตำแหน่งที่อาจจะคลำได้ง่ายๆหน่อยอย่างเช่นบริเวณใต้คางอะไรเงี้ยนะครับก็จะมี ลักษณะเป็นเม็ดเหมือนกับเป็นเม็ดถั่วหรืออะไรเงี้ยซึ่งเราลองคลำบางคนเวลาฟันผุหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะมีไอ้ต่อมน้ำเหลืองตรงเนี้ยโตขึ้นมา ทีนี้คำว่าต่อมน้ำเหลืองโตนี่มันไม่ได้แปลว่าต้องเป็นมะเร็งนะฮะ คือไม่ใช่ว่าอะไรก็เป็นมะเร็งไปซะหมดคำว่าต่อมน้ำเหลืองโตเนี่ยนะฮะ มันก็แปลว่าต่อมน้ำเหลืองมันโตขึ้น ซึ่งมันมีหลายโรคนะฮะมันไม่ใช่เอะอะอะไรก็เป็นมะเร็ง
อืม
แล้วเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนะฮะเอาเข้าจริงแล้วว่ามันส่วนใหญ่มันก็ไม่ใช่มะเร็ง
ที่แบบจับเจอเอ้ยเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ส่วนฮะใช่ โอ้ฮะฮะส่วนใหญ่แน่นอนสมมติแถวคางเนี่ยนะไปตรวจฟันเนี่ยไปหาหมอฟันกันส่วนใหญ่การติดเชื้อนี่พบบ่อยสุด นั้นจะเป็นไปได้มากๆนะครับที่บางทีไปตรวจเนี่ยนะฮะคุณหมอท่านก็อาจจะบอกอ่ะลองรักษาดูก่อนให้ยาฆ่าเชื้อไปก่อนสิอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็หายถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ต้องทำอะไรนะฮะ
ค่ะ คือด้วยตามหลักปกติหนูก็มองว่าน่าจะรักษาจากจุดที่ง่ายก่อนหรือเปล่าคะเริ่มจากสิ่งง่ายๆก่อนลองดูก่อน
อ่าถูกต้องนะฮะอันนี้รูปนี้แสดงให้เห็นว่าต่อมน้ำเหลืองคนเราเนี่ยมันมีเยอะ ไอ้ที่พูดว่าใต้คางหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือหลังหูอะไรเนี่ยมันก็เป็นต่อมน้ำเหลืองที่เราเรียกว่าต่อมน้ำเหลืองส่วนบนนะฮะ
ค่ะ
หมายความว่า บางทีเราคลำเราเองเนี่ยเราจะคลำได้ เพราะว่ามันอยู่ด้านนอกเราเรียกว่าด้านนอกก็ได้นะฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยฮะต่อมน้ำเหลืองมันมีเยอะแยะ มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่าต่อมน้ำเหลืองที่อยู่ภายในร่างกาย คือภายในนี่คือลึกๆเลยนะฮะเช่นอยู่ใน ช่องอกนะฮะอยู่ในแถวบริเวณในช่องท้องอะไรอย่างเงี้ย
คืออยู่ในจุดที่ไม่สามารถทำเจอได้อ่ย่างนี้ป่ะคะ
ใช ฮะเพราะเราคงไม่สามารถเอามือล้วงเข้าไปกลางหน้าอกเราหรือเอามือล้วงเข้าไปในท้องเราใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ เพราะของหนูเองก็จะเป็นในขั้วปอด
อ่า
ก็
ใช่
ล้วงไม่เจอเหมือนกันต้องทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
ฮะฮะ ใช่ถูกต้องคือไอ้ต่อมน้ำเหลืองที่อยู่ลึกๆแบบเนี้ย มันมีปัญหาตรงที่ว่าเวลามันโตขึ้นนี่เราไม่รู้นะฮะมันไม่เหมือนต่อมน้ำเหลืองด้านนอกใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ด้านนอกนี่พอโตขึ้นบางทีเราอาบน้ำหรืออะไรเงี้ยเราคลำเจอ นะฮะหรือว่าบางคนแม้แต่คนอื่นเขาแอบเห็นเขาก็เอ๊ะทำไม
อืม บวม
ตรงนี้มันบวมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ข้างในเนี่ยมันไม่มีวันรู้เลยนะฮะ
อืม
เพราะว่าเป็นอะไรเพราะว่า บางทีบางทีในช่องท้องหรือในตรงอกเนี่ยพื้นที่มันเยอะนะฮะ นั้นต่อมน้ำเหลืองโตขึ้นหนึ่งเซนกับสองเซนเนี่ยเราไม่รู้สึกนะฮะ
ก็คือต้องในขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ในระดับหนึ่งเราถึงจะมีผลกระทบกับอวัยวะอวัยวะข้างเคียงถูกไหมคะ
ฮะใช่ ฮะ คือคนไข้คนไหนที่รู้สึกได้ว่าโอ๊ยตายทำไมแบบเอ๊ะทำไมแบบ
มีอะไรผิดปกติ
คลำๆแล้วมันทำไมท้องฉันมันดูโตขึ้น
อืม
มีก้อนอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแสดงว่าต้องใหญ่มาก
ไม่ใช่เซลลูไลท์ใช่ไหมคะ
ฮะโอ้ไม่ใช่อะฮะ
<laughs>
ฮะ อันนี้ก็โชว์ให้เห็น
ค่ะ
มะเร็งต่อมน้ำเหลืองเป็นมะเร็งทางโลหิตวิทยาที่พบได้บ่อยที่สุดในประเทศไทยและในโลก โดยติดอันดับหนึ่งในห้าของมะเร็งที่พบบ่อยในคนไทย ในประเทศไทยมีอุบัติการณ์การเกิดโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองปีละ สองพันห้าร้อย คนถึง สามพัน คน และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นทุกปี
อันนี้ก็เป็นรูปแสดงให้เห็นว่าต่อมน้ำเหลืองนี่มันเหมือนเม็ดถั่ว นึกถึงเอาถั่วเหลืองถั่วเขียวอะไรมาดู
อืม
แต่ถั่วเหลืองจะดีกว่าเพราะเม็ดใหญ่นะนะฮะ มันก็คงไม่มีรายละเอียดแต่บอกว่ามันเหมือนเม็ดถั่วแบบนี้ แล้วไอ้ถั่วแบบนี้มันก็โตขึ้น เวลาโตขึ้นเนี่ยมัน มันก็ต้องมีผิวหนังเราบังอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็จะดันผิวหนังเราขึ้นมานะฮะ
อืม ออกมา
ลักษณะการโตเนี่ยมันก็ เราก็จะเรียกได้หลายอย่าง เช่น ในกรณีของทางการแพทย์เราก็จะแบ่งเป็นว่า เอ๊ะ มันโตที่เดียวหรือว่ามันโตหลายที่
ค่ะ
ถ้าโตที่เดียวแต่มันดันไปอยู่ในจุดสำคัญ ก็อาจจะมีปัญหานะฮะ อย่างผู้ป่วยรายนี้ที่โชว์ในรูปเนี่ยนะฮะ ผู้ป่วยท่านนี้เนี่ยท่านมาด้วยต่อมน้ำเหลืองที่คอโต จริงๆท่านมีแค่แค่นี้นะฮะ ตรงคอเนี่ยนะฮะ โตขึ้น แต่บังเอิญบังเอิญโตเนี่ยตรงคอเรานึกภาพคอเรามีอะไร คอเรามีหลอดลม
หลอดอาหารหลอดลม
อ๋อ ไอ้หลอดอาหารนี่คงอยู่ลึกนิดนึง
พอแก้ไขได้อ่า
นะฮะ ไม่กินข้าวสามวัน
ก็ยังไม่เป็นไรใช่
พออยู่ได้ แต่หลอดลมนี่หายใจนะฮะ ไม่หายใจสามวันอยู่ได้ไหมฮะ
ไม่ได้ ได้
ไม่ได้นะฮะ ไม่หายใจ นาทีเดียวก็จะตายอยู่แล้วนะฮะ
ได้
ท่านของท่านคนนี้เนี่ยท่าน ท่านมาด้วยต่อมน้ำเหลืองโตแล้วก็มาตรวจแล้ว
อืม
จริงๆท่านมาตรวจแล้ว วินิจฉัยแล้วด้วยว่าเป็นเนื้องอกของต่อมน้ำเหลืองนี่นะฮะ
ค่ะ
แล้วท่านก็ตกใจ ท่านก็มีความกลัว ทีนี้มันโตขึ้นเรื่อยๆอ่ะ พอมันโตขึ้นมันก็ไปกดหลอดลมพอดี
อืม
เพราะว่ามันอยู่ตรงตำแหน่งหลอดลมเลยนะฮะ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนวันนั้นท่านมา หายใจไม่ออก
ก็คือโตขึ้นแล้ว
ใช่ นะฮะ แล้ววันนั้นคุณหมอที่ตรวจแผนกหูคอจมูกเขาก็ เขาก็ต้องทำการรักษานะฮะ ด้วยการใส่ท่อช่วยหายใจ
อืมอืม
เพราะว่ามันเป็นวิธีเดียวที่จะ
ให้
ทำทางลัด
ให้
ต้องเรียกว่าทำทางลัด
ให้เขาหายใจได้สะดวกขึ้นด้วย
ฮะฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็ แล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้ต้องเจาะคอต้องอะไรเลยนะฮะ
อืม
ผู้ป่วยรายนี้ คือพอหายใจมีทางลัดหายใจได้ก็ ก็ดีขึ้น แต่ว่าจะเจาะคอนี่ไม่มีใครอยากเจาะนะฮะ
ใช่
คือถ้าไม่จำเป็นน่ะ รู้ตัวด้วยอ่ะ นะฮะ รูปนี้เป็นต่อมน้ำเหลืองที่โตหลายๆจุด อันนี้แถวคอนะฮะ แถวแถวคอรักแร้ แล้วก็ตรงขาหนีบ อันนี้ อันนี้ก็เป็นลักษณะการโต
อืม
อันนี้เป็นข้อพึงระวังสำหรับท่านทั้งหลายนะฮะ
ค่ะ
ว่าต่อมน้ำเหลืองอะไรที่มีปัญหา ต่อมน้ำเหลืองที่มันใหญ่เกินไปนะฮะส่วนใหญ่เราก็ประมาณไม่เกินเซนครึ่งนะ
อืม
หรือสองเซน เพราะฉะนั้นถ้ามันใหญ่เกินไปเนี่ย ต้องระวังนะฮะ มีปัญหาหรือเปล่า อันที่สองคือต่อมน้ำเหลืองที่มันโตแล้วมันก็โตอยู่นานนะฮะ ส่วนใหญ่เราก็ใช้ประมาณสองอาทิตย์นะฮะ ถ้าสองอาทิตย์ขึ้นไปไม่ยุบ สงสัยต้องมีปัญหานะฮะ อันนี้หมายความว่าได้รับการรักษาเบื้องต้นแล้วนะฮะเช่นกินยาฆ่าเชื้อก็แล้วอะไรก็แล้วนะฮะ
ค่ะ ก็คือกินครบโดสไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ใช่
แล้วก้อนไม่ได้เล็กลง
นะฮะ
ถูกไหมคะ
ใช่ หรือต่อมน้ำเหลืองที่มันตอนแรกมันเป็นหลายมันหลายก้อน ตอนหลังมันก็เริ่มโตขึ้นแล้วมันก็มารวมตัวกันสามัคคีกัน
แท็กทีม
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
คือคำเสร็จตอนแรกเอ๊ะฉันมีสามเม็ดนะ เอ๊ะทำไมตอนนี้สามเม็ดมันรวมเป็นหนึ่งเดียว อีหนึ่งเดียวดันมัน
รวมร่าง
แปลงร่างรวมกันอย่างเงี้ย อันนี้ก็น่ากลัวนะฮะ
อืม
หรือลักษณะต่อมน้ำเหลืองเนี่ยโดยส่วนใหญ่โดยทั่วไปถ้าเป็นปกติมันจะนิ่มๆเหมือนยางลบนะฮะ นี่ถ้าเกิดอยู่ๆมันแข็งโป๊ะขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยนะฮะ
กดไม่เจ็บหรือไงคะ
เอ่อ
ปกติแล้ว
เป็นได้ทั้งสองอย่าง เจ็บก็มีปัญหาแต่เจ็บมันจะหมายถึงอักเสบมากกว่าเนื้องอก
อืม ค่ะ
แต่ถ้าไม่เจ็บเลยนี่น่ากลัวนะฮะ เจ็บนี่ยังมาหาหมอ เพราะคนเราเนี่ยมันทนความเจ็บไม่ได้
แต่ถ้าคลำแล้วเจอก้อนแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ ก็ไม่รู้สึกอะไร
ใช่
อันนี้น่ากลัวใช่ไหมคะ
ที่เจอบ่อยคือย้ายใหญ่นะฮะ แต่ว่าก็มันไม่เจ็บนี่นา ไม่เจ็บก็ไม่มานะฮะ
อืม
ไม่เจ็บไม่มา ส่วนใหญ่มาเพราะปวดเนี่ยมันจะมาไว นะฮะ มาเพราะใหญ่เนี่ยบางทีไม่เจอ
คำแนะนำสำหรับโรคเบื้องต้นก็คือว่ามีต่อมน้ำเหลืองโตในตำแหน่งต่างๆ เช่นที่คอขาหนีบรักแร้ แล้วมันโตอยู่นานเกินหนึ่งเดือนนะครับ หรือว่า มีมากกว่าหนึ่งเม็ดขึ้นไป ในบางรายอาจจะมีอาการประกอบร่วมร่วมด้วย เช่นมีไข้ นะครับ เรื้อรัง เบื่ออาหาร น้ำหนักลดไปมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ บางรายอาจจะถ้าเป็นโรคนั้นมันไปเข้าไขกระดูกก็อาจจะทำให้มีการซีด อ่อนเพลีย มีเลือดออก และติดเชื้อง่าย เหล่านี้เป็นอาการเบื้องต้นของ โรคมะเร็ง อาจจะไม่ใช่เฉพาะมะเร็งต่อมน้ำเหลือง เป็นมะเร็งอย่างอื่นร่วมด้วยครับ
นี่เรากลับมาเข้าเรื่องที่คุณน้องหนูถาม
ค่ะ
มะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะฮะ คืออะไรนะฮะ มะเร็งต่อมน้ำเหลืองก็คือต่อมน้ำเหลืองที่โตนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ว่าโตขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่ยอมหยุดนะฮะ
โตเรื่อยๆ
คำว่ามะเร็งนี่ก็คือว่ามันไม่ยอมหยุดโต อะไรที่มันหยุดได้ แล้วมันก็มีการเสื่อมสลายไป มันก็เป็นเรื่องปกติ
คือเรียกว่าเป็นการความผิดปกติของการแตกแตกตัวของเซลล์อะไรประมาณนี้ป่ะคะ
อืม อ่าเขาเรียกแบ่งตัวฮะ
แบ่งตัว อ่า
ฮะ คือมันก็แบ่งตัว หนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่ สี่เป็นแปด อย่างในรูปนี้จะเห็นว่ามันก็แบ่งไปเรื่อยๆนะฮะ พอแบ่งไปแล้วมันก็ต้อง โดยเซลล์โดยทั่วไปมันแบ่งแล้วมันต้องหยุด ระดับหนึ่งมันจะหยุดนะฮะ
ค่ะ
บางอย่างมัน มันไม่ใช่โตไม่หยุด ถ้าโตไม่หยุดเขาเรียกมะเร็งนะฮะ
ค่ะ
ปัญหาคือว่า มันคือเขาว่ามัน อันนี้เป็น concept หรือว่าความรู้โดยทั่วไป ฉะนั้นเนื้องอกเต้านมก็คือเซลล์ที่อยู่เต้านมมันแหละ
อืม
ที่อยู่ๆมันก็โตขึ้น แล้วมันก็ไม่หยุดนะฮะพอไม่หยุดมันก็เปลี่ยนสภาพ
ค่ะ
มันกลายเป็นก้อนขึ้นมา แล้วไอ้ก้อนเนี้ย
อืม
มันก็มีลักษณะผิดปกติ แล้วมันก็จะเบียดบังอวัยวะใกล้เคียงของมันก่อนนะฮะ พอมันใกล้เคียงแล้วมันก็อาจจะมีการสิ่งที่เรากลัวก็คือว่ามันมีการกระจายนะฮะ ให้บางทีมันก็จะเป็นไปได้คือมันก็จะไหลเข้าไปสู่ระบบทางเดินของน้ำเหลืองแล้วก็กระจายไป ที่มะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันคือเนื้องอกของต่อมน้ำเหลืองซะเองเลยนะฮะ
ค่ะ
คือถ้าเป็นเต้านมมันก็นึกถึงเนื้องอกเต้านม แต่เรื่องต่อมต่อมน้ำเหลืองก็คือตัวต่อมน้ำเหลืองนั่นแหละที่มีปัญหา
ค่ะ
ไอ้ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยข้างในมันมีเซลล์นะฮะ เซลล์เขาเรียกว่าเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่เรียกว่าลิมโฟไซต์นะฮะ ไอ้ลิมโฟไซต์เนี่ยมันเป็นเซลล์อันหนึ่งของระบบเลือดนะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นคำมะเร็งต่อมน้ำเหลืองก็เลยจัดอยู่ในมะเร็งของระบบโรคเลือดนะฮะ อันนี้ก็เป็นรูปที่สมมติว่าเราเจาะเลือดมาก็จะเห็นเลือดสีแดงแบบเนี้ยนะฮะ ถ้าเราตั้งเลือดทิ้งเอาไว้นะครับ ก็จะ เห็นลักษณะของมันตกตะกอน นะฮะ ก็จะไอ้ส่วนที่เป็นเม็ดเลือดก็จะตกไปอยู่ข้างล่างนะฮะส่วนข้างบนก็จะเป็นไอ้น้ำใสๆเหลืองๆเนี่ยเขาเรียกว่า
ค่ะ ด้านบน
อ่า เขาเรียกว่าพลาสมา หรือบางคนก็เรียกว่าน้ำเหลืองนะฮะ
อืม
ระบบเลือดเนี่ยถ้าเกิดเราแบบเอามาดูเป็นกล้องจุลทรรศน์เนี่ยจะเห็นมีเซลล์
ค่ะ
เซลล์มันก็เป็นเม็ดๆแบบนี้นะฮะ ทุกคนก็คงจะคุ้นเคยกับเวลาเขาพูดในทั่วไปที่เราเรียกว่าเม็ดเลือดแดง
เม็ดเลือดขาว
เม็ดเลือดขาว เกล็ดเลือดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าใช่
ไอ้เม็ดเลือดแดงเนี่ยมันเป็นจุดที่ เขาเรียกว่ามันวิ่งไปแล้วก็พาออกซิเจนนะจับออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายนะ เม็ดเลือดขาวเนี่ยเอาไว้ป้องกันเชื้อโรค นะฮะ แล้วก็เกล็ดเลือดเนี่ยก็เอาไว้ป้องกันไม่ให้เลือดออก อ่า เม็ดเลือดขาวมีหลายชนิด เหมือนทหารก็มีหลาย กรมกอง ทหารหรือฝ่ายที่ป้องกันใช่ไหมก็มีตำรวจมีทหาร ทหารมีกองทัพบก กองทัพอากาศ กองทัพเรืออะไรอย่างเงี้ย ถนัดคนละอย่างนะพูดแบบนี้
ค่ะ
ฮะ ให้เม็ดเลือดขาวเนี่ย ถนัดป้องกันแบคทีเรียก็แบบหนึ่ง ถนัดป้องกันพวกไวรัสก็แบบหนึ่งนะฮะ หรือแบบกลางๆช่วยกันหมดก็มีอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทีนี้ มันดันปฏิวัติน่ะ เอ้ย ถ้าพูดแบบนี้
อืม
คือทุกทีมันได้ป้องกันเชื้อโรคใช่ไหม
ค่ะ
อยู่ๆมันก็รวมตัวกันยกพลกันขึ้นมาแล้วแทนที่จะป้องกันเชื้อโรคมันกลายเป็นทำร้ายตัวเอง
อืม
นะฮะ อันนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นมะเร็ง แบบหนึ่งก็คือเป็นมะเร็งของเม็ดเลือดขาวนะฮะ
ค่ะ
เวลาดูต้องใช้กล้องจุลทรรศน์นะฮะ
ค่ะ
และเม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์กลุ่มหนึ่งมันจะไปรวมตัวอยู่ในต่อมน้ำเหลือง นะฮะ แล้วมันก็เกิดเป็นลักษณะต่อมน้ำเหลืองที่ผิดปกตินะฮะ
วันนี้ก็อยากจะมาบอกผู้ป่วยทุกท่านนะคะว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ ต่อสู้กับโรคร้าย คนเราเกิดมาไม่รู้ค่ะว่าชีวิตตัวเองจะเจออะไรบ้าง ตุ๊กกี้เป็นคนหนึ่งค่ะที่เป็นห่วงเป็นใยค่ะ แล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่ญาติมิตรกัน แต่ว่าขอส่งใจให้กับทุกท่านนะคะ ต่อสู้เข้มแข็งเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ สู้ค่ะ
ก็มาเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยมะเร็งทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมว่าทุกคนใจต้องสู้นะครับ มะเร็งหายแน่นอนครับ